อ๋อ เขาบอกว่า
นี่ไปไหนอ่ะ
โซ่ คุณส้ม
อาคาร
เกลียดเลย ทำไมอ่ะ ถ่ายใช่ไหม
ดิสโน
กินผลไม้ไหมอ่ะ
โซ่ยืนเป็นป้ายช่องป้ายที่นิดนึงโอเค อ่ะนะอันนั้นหนึ่งสองสามแป๊บหนึ่ง อีกรูปหนึ่งนะครับเขียนอ่ะนะคะหนึ่งสองสาม
โยหน้าซับหน้าเลยนะ
ใช่
อยากกินผลไม้พี่
ตัวไปถ่ายข้างหน้าร้าน
จับไมค์ร้องเพลงนี้ได้
เยอะจริงๆอ่ะนะครับอีกรูปหนึ่งหนึ่งสอง
เออ
เอาพี่แจ๊คไปถ่ายรูปก่อน
เข็น
นี่ถ่ายได้พี่
ไปอยู่ริมน้ำไหมพี่ริมน้ำนู้นเลย
สามสองเช็ค
วางนะโซ่โซ่
โอ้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  อ่ะนะครับหนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งนะ อ่ะนะครับหนึ่งสอง โอเค
น่ากลัวน่ากลัว โยกมาก ล่วงไปแล้วนะ ที่วันนี้คือมาถ่ายตรงนี้แหละ มาเก็บเอาตรงนี้แหละ ทำท่าโดดน้ำ
แล้วไปอะไร อ๋อ ไม่น่าจะไปเที่ยว
โอเคหนึ่งสองสาม สองตัวเลย
นึกว่าถ่าย
แม่ครับ แต่วันหลังเรา แม่วันคิดบ้างไม่รู้ วันหลังมาวิทยาจะมากินร้านนี้
คุณแม่
แต่คงน่าจะออกวันเสาร์อาทิตย์นะ เริ่มมา เดี๋ยวบอก ขอบคุณนะ
ได้นะเป็นพี่เต๋า
คุณคะขายนู่น
ก็นึกว่าอยากได้
จะขายกับเขาละ จะเปลี่ยนทำไม
นาฬิกาไหม
ไม่ไหวว่ะ
งูออกมาแล้วนี่เลอะอะไรอ่ะ
เด้งนมใส่พี่แจ็คเลย
เด้งนมเลย
ให้นามบัตรไปเลย
สามารถเหรอ พยายามเนาะ
ไม่ชมแม่อยู่เนี่ย
เหมือนเด็กน้อย
ท้องเหรอ
ยังไม่ได้กินผลไม้ล้างปากเลย โอ้โห
เอาป้ายวีหนึ่งยังมีอยู่
ว่าพี่นี่ยังมี
ยังมีอยู่
อ่ะตัวเองมี
สองคนก็ได้เฮ้ยเอิร์ธมาเนี่ย
ถามเธอจะบอกว่าให้โซ่มันมีเพื่อนคบหน่อย
เฮ้ยมันต้องมีเพื่อนหน่อย
นี่ครับเวลาหิวข้าวก็มาที่นี่แต่ถ้าเวลาจะนอนพักหรือไปอะไรก็นี่ครับคืนละ500
ครับผม 650
ผมว่า
ชื่ออะไรคะ
ฮะ
เพื่อนชื่อ
เชื่อครับพี่แจ็คบ้านเพื่อนผมมีครบนะ
อะไรคะ
บ้านนี้ทำโรง
ร้านอาหาร
ร้านอาหารโรงแรม
อ๋อ
ร้านขนมปัง
โซ่เลยไม่มีอะไรเลย
แต่ว่าสงสัยเพื่อนโซ่นี่ไซส์เดียวกันเลยไหมคะรองเท้า หุ่นขนาดนี้เลย
ใช้เดียวกันครับ
โซ่หุ่นในแบบปะคะ
ผมแต่ผมหุ่นดีที่สุดพอดีนี่ผอมไปนี่พอดีอันนี้อ้วนไปครับ
โอ้ โห
คิดว่าสามคนนี้ใครหล่อสุดยกมือขึ้น
ยกไม่ยก
คนนี้ความจริงเขาหล่อครับ
ครับผม
แต่
แต่ผมเป็นคนแบบ เป็นคนชอบหาความรู้มากกว่าครับไม่เน้นเรื่องหล่อ
แล้วย่อย
โยก็เป็นคนขยันครับ
เพื่อนเรียนเก่งด้วย
เก่งเนาะทำความสะอาดด้วย
แล้วพี่โจ้เลยไม่เก่ง
ผมเรียนเก่งผมได้เกรด3แต่ผม
นี่
เป็นคนชอบทำกิจกรรมพี่
เอาเหรอ
เน้นเด็กเด็กกิจกรรมเน้นกิจกรรมมากกว่า
ใช่ ชอบทำกิจกรรมครับ เพราะว่ากิจกรรมมันจะมีอะไรให้ทำ หลายอย่างน่าตื่นเต้นเลย
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปไหนต่อพี่โจ้
เดี๋ยวพาพี่แจ็คไป ร้านหมอฟันครับ
นะ
ร้านหมอฟัน
ไปฟัน
ไปฟัน
ผมเด็กพี่แจ็คจะสอนผมอย่างนี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องพวกเนี้ย
หาหมอฟันอ๋อ
พาไปเร็วพาไปเร็ว
เดี๋ยวพาไปทำฟันโอเคครับบ๊ายบายขอบคุณมากวันนี้เจอกัน
ครับ
เหมือนรักเพื่อนเพื่อนเหมือนไม่ค่อยรัก